แล้วก็มาถึงความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของเขาครับ อันเนี้ยขอบไม่พอดี มันต้องเล็มออกประมาณสัก เท่าไหร่ไม่รู้อะ เออประมาณเล็บหนึ่งสองเล็บประมาณเนี้ยนะ เพื่อนๆจะได้ความหนาของแบบ ตรงนี้หนาหน่อย อ่า แล้วตรงนี้ บางเฉียบ เห็นไหม ผมว่านะ มันเป็นเหมือนผลพลอยได้ ซึ่งถ้าตัดเองนี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ เออเจ๋งดีอะ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าข้างหน้าของเราคืออะไร บางท่านอาจจะทราบแล้ว ใช่ครับมันคือวงเดือน อ้าวแล้วมันแปลกไงอะ งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง ฮึบ ว้าว อ่าเพื่อนๆหลายท่านน่าจะพอทราบแล้ว ใช่ครับ ข้างหน้าคือ tracksaw ของ Makita นะครับผม ซึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ได้ใช้งานมาครบ สองเดือนสามเดือนละ เดี๋ยวมันจะดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมกันนะครับ สำหรับวงเดือนนะครับ ผมมีสองอย่างที่ผมไม่ชอบสำหรับวงเดือน ในช่วงแรกที่ผมไม่เคยซื้อวงเดือนใช้เลย ถ้าอยากจะตัดก็คือให้ที่สายงานตัดให้ แล้วก็ให้ทีมตัดให้แล้วก็แบกกลับมา ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ชอบอย่างแรกคือดูมันดูอันตรายมาก เพราะมันเร็วแล้วมันก็แรง เออ มันดูอันตรายสุดๆอะ เออ ผมก็เลยไม่ใช้เหมือนแบบลูกหมูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ใช้ แล้วก็อย่างที่สองคือฝุ่นมันเยอะมาก ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ฝุ่นมันจะน้อย ซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยชอบฝุ่นสักเท่าไหร่นัก จะพยายามหาทุกวิถีทางที่ทำให้มันลดฝุ่นลงได้ แล้วผมก็ได้วงเดือน ดี เอส พี หกร้อย นะครับผม นี่น่าจะเป็น หนึ่งใน tracksaw ที่เพื่อนๆอยากได้หลายคนมาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่า มันจะเจ๋งจริงเปล่า ถูกต้องไหมฮะ มันคุ้มค่าหรือเปล่ากับราคา หมื่นกว่าบาท กับเลื่อยวงเดือนตัวหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถหามันได้ในราคา สามพัน ห้าพัน หรือ อย่างตัวแพงๆที่สามารถหาง่ายอย่าง Milwaukee อย่างเงี้ย เจ็ดแปดพัน มันก็ยังถูกกว่าตัวนี้อยู่ดี แล้วตัวนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะลองไล่เรียงดูนะ ว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย มันพอให้เพื่อนๆซื้อเขาได้หรือยัง อย่างแรกสุดเลย มอเตอร์ brushless ครับ มีเขียนอยู่แล้ว มอเตอร์ brushless ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless เรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยสบายใจได้เปราะหนึ่ง ซึ่งวงเดือนทั่วไปในท้องตลาดที่มากับมอเตอร์ brushless ผมว่าไม่น่าจะมีต่ำกว่า สามพัน ไหมหรือ สี่พัน อะไรประมาณนั้นนะ ทั่วๆไปนะ ตามแบรนด์ใหญ่ๆทั่วไป ข้อแรก ข้อต่อมาเขามาพร้อมกับ Electronic Brake Electronic Brake คืออะไร มันคือพูดง่ายๆมันคือการหน่วงรอบให้มันหยุดเร็วขึ้นนะ คือสมมุติว่าเพื่อนๆหยุดการทำงาน ผมเดาว่าไม่มีใครอยากให้ใบหมุนต่อ ถูกไหม มันอาจจะสามารถทำร้ายหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายอะไรได้ เดี๋ยวผมลองใส่แบตให้ดูนะ แล้วกดลอง เห็นความเร็วมันไหมฮะ มันหยุดเนี่ย ดูนิ้วผมตรงนี้นะ มันหยุดแทบจะทันทีที่ผมเหนี่ยวปล่อยไกลเลย มันหยุดแทบจะทันทีที่ผมปล่อยไกลเลย ซึ่งนี่คือข้อดีข้อหนึ่งใหญ่ๆของมันเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆหยุดทำงาน เพื่อนๆหยิบมันออก หรือว่าเพื่อนๆไปวางไว้ที่ไหน คงไม่มีใครอยากให้มันพลาดทำงาน เพราะมันดูค่อนข้างอันตราย เขามาพร้อมกับระบบนี้เข้ามาในตัวนี้เรียบร้อยแล้วอ่าฮะ นี่คืออย่างต่อมานะ และอีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ที่เห็นจะๆมันคือดีไซน์ของเขา เพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามันไม่มีใบแลบนะเดี๋ยวผมขอเช็คไฟกันนะ โอเค ไม่เห็นว่ามันไม่มีใบแลบมาเลย คือถ้าไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรก็ตามขึ้นมา มันทำงานค้างอยู่หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ใบมันจะไม่ออกมาเลย มันจะไม่สามารถทำร้ายหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายได้เลย และมันก็สามารถวางเลื่อยไปตรงๆกับพื้นได้นะ อันนี้คือดีไซน์ของ tracksaw เลย จริงๆ หลายยี่ห้อเป็นแบบนี้นะ หลายยี่ห้อ tracksaw เป็นแบบนี้นะ ซึ่งผมว่ามันคือข้อดี ข้อดีมากๆข้อหนึ่งเลย อย่างที่สาม เดี๋ยวผมเช็คใบก่อน ผมก็ไม่กล้า อย่างที่สามของความคุ้มค่า ในตัวเนี้ย ใบของเขาอ่ะ มา ใบของเขาคือซีรีส์ บี ห้าเจ็ดสามหกสี่ บี ห้าเจ็ดสามหกสี่ อ่ะ ในท้องตลาดทั่วๆไปอ่ะ ผมว่ามีหลักพันกว่าบาทถึง พันห้าร้อย บาท นี่คือใบเกรดดีของเขาเป็น Specialized เรียบร้อย เขามีมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะ ยังไม่หมดครับ อีกหนึ่งความเจ๋งของมันเลยคือ นี่ ผมไม่รู้สิผมอาจจะโดนผมอาจจะจับมาไม่พอก็ได้ ผมแทบไม่เคยเห็นวงเดือนตัวไหนที่ปรับรอบได้ นะ เห็นไหมนี่คือการปรับรอบของเขา หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเพื่อนๆสามารถตัดไม้อ่อน ไม้แข็ง ไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้อแข็ง พลาสวูด หรือ material ต่างๆ ที่เอาจริงๆแล้วอ่ะแต่ละ material มัน require ความเร็วในการตัดไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน บางอย่างอย่างเช่นพลาสติกจะตัดเร็วไปอาจจะไหม้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถปรับมันได้ เจ๋งไหมคือจริงๆผมแทบไม่เคยเห็นนะ ผมอาจจะจับมันไม่มากพออย่างที่บอกเลย ผมไม่เคยเห็นในวงเดือนตัวอื่น ซึ่งวงเดือนตัวนี้มี ทดเอาไว้ก่อน ยังทดเอาไว้ก่อน ต่อมาเราไม่สามารถกดปุ่มนี้เพื่อเริ่มทำงานได้ทีเดียว เราไม่สามารถกดไกเขาได้ทีเดียว เราจำเป็นต้องกดปุ่ม safety ไปด้วย ในเวลาเดียวกันใบถึงจะสามารถออกโผล่มาพ้นกับกาดตัวข้างล่างได้นะครับ mechanic ของเขาก็ง่ายๆ ก็คือเราพอเรากดอันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นเดือยเห็นไหม เดือยตรงนี้จะหดเข้าไป ถ้าเพื่อนๆไม่กดใช่ไหมเนี่ย เพื่อนๆจะไม่สามารถกดใบลงมาได้เลย เดี๋ยวผมผมวางไว้ข้างๆดูนะ เนี่ย ใบจะไม่สามารถออกโผล่ออกมาได้เลย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพเดียวกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆกดปุ๊บ นะเห็นไหม เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่กดเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะกึกๆอยู่นี่นะแต่ถ้ากดปุ๊บปุ๊บ นี่ ใบโผล่มาได้แล้วเห็นไหมฮะ ซึ่งฟังก์ชันที่เหลือเนี่ยผมใช้คำว่าเขาให้มาค่อนข้างครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นมุม ยี่สิบสองจุดห้า ที่ไว้สำหรับเข้ามุมตอนตัดบัวเป็นมุมพิเศษหน่อยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันตัวเลื่อยล็อกกับราง อ่าเผื่อเพื่อนๆตัดด้วยมุมที่เปิดมากกลัวตัวเลื่อยจะพลิกออกจากรางเขาก็มี roller มาล็อกให้ ซึ่ง ผมว่าครบนะสำหรับเลื่อย tracksaw ตัวหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองชมการสาธิตการใช้งานคร่าวๆว่าเวลาใช้งานจริงแล้วมันจะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลองชมกันครับ สำหรับรอยตัดผมว่า สวยสวยมากๆเลยนะ ก็จริงๆคือเขา เขาเป็นใบที่ค่อนข้างจะพิเศษอะในในชุดของเขาอะนะ ใบเขาเป็นเกรด Specialized แล้วก็ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะฟันเยอะมากๆด้วยมั้งเออเนี่ยครับผมซูมดูรอยตัด อันนี้คือผมยังไม่ได้ยกแผ่นออกเลยนะ มันก็พอดีเด๊ะๆคือ ถ้าเพื่อนๆตั้งมันดีพอสมควรเนี่ยเห็นไหมฮะ คือมันพอดีรอยไปถึงจนสุดเลย คือถ้าเพื่อนๆซอยไม้บ่อยอ่ะ แล้วก็ ใช้งานที่ตัดซอยด้วยความเร็วอ่ะ ผมว่าอันนี้คือทุ่นเวลา ทุ่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยนะสำหรับคนที่ ไม่มีพื้นที่ คือถ้าคนมีพื้นที่โอเคแหละ คงใช้ โต๊ะเลื่อย อ่าฮะ ก็ซอยไม้ได้เร็วพอสมควร แต่อันนั้นคือชิ้นงานเขาเคลื่อนที่ไงครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะจริงๆ อย่างอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าจะตัดไม้อัดแผ่นขนาดนี้ก็คือต้องมีพี่แบบ สี่เมตรไหมนะสำหรับ เคลื่อนที่ไม้อัด แต่อันเนี้ยคือเรา เราเคลื่อนที่ตัวเครื่องมือไง เราไม่ได้เคลื่อนที่ตัวไม้อัดไปไง มันก็จะได้แบบ feeling ประมาณนี้ฮะ สวยงาม เออ ข้อดีข้อแรกของเขาเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องตีเส้นและหมุนชิ้นงาน เพื่อนๆแค่วาดจุดหัว วาดจุดแรกกับวาดจุดที่สอง หรือกี่จุดก็ได้ แล้วก็แค่เอาเนี้ยทาบให้มันพอดีกัน เออ แค่เนี้ยแล้วเพื่อนก็ตัดได้เลย เท่ากับเพื่อนๆไม่ต้องเสี่ยงกับการแบบเฮ้ยลืมลบรอยหรือเปล่า ลืมลบรอยดินสอรอยปากกาหรือเปล่า งานของเพื่อนก็จะดูเนียบขึ้น นั่นแหละผมว่าคือข้อดีข้อแรก ส่วนข้อดีข้อที่สองของเขานะครับก็คือฝุ่น ฝุ่นที่สำหรับผมผมถือว่าเขาเก็บฝุ่นได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ตั้งแต่ใช้คำว่าตั้งแต่ผมใช้มาอันวงเดือนตัวนี้น่าจะเป็นวงเดือนตัวที่เก็บฝุ่นได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นฝุ่นที่ที่อยู่บนรางนะครับ ก็ถามว่ามีไหมก็ก็มีเนี่ยเห็นไหมก็มีไม่ใช่ไม่มี แต่คือมันน้อยมากอะก็จริงๆก็ควรจะดีนะ เพราะว่าเขาดีไซน์ตรงนี้ให้มันแบบเป็นเชฟปิดหมดเลย แล้วเขาดูดฝุ่นทั้งหมดตรงเนี้ยออกไปหมดอะซึ่งเนี่ยเป็นข้อดีข้อที่สองสำหรับผมนะที่ผมชอบมากๆ คือยอมเปลี่ยนจากเลื่อยธรรมดาเป็นวงเดือนแบบ tracksaw แล้วก็มาถึงความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของเขาครับ อันเนี้ยขอบไม่พอดี มันต้องเล็มออกประมาณสักเท่าไหร่ไม่รู้อะเออประมาณเล็บหนึ่งสองเล็บประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆจะได้ความหนาของแบบตรงนี้หนาหน่อย อ่า แล้วตรงนี้บางเฉียบ เห็นไหมผมว่านะ มันเป็นเหมือนผลพลอยได้ ซึ่งถ้าตัดเองนี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ เออเจ๋งดีอะอ่ะ แล้วเราก็ต้องหยิบไปลองฮะ ว่าแบบตกลงมันใส่ได้ไหมฮะแจ่มแจ๋วเห็นไหมฮะผมว่าเนี่ยนี่คือความแบบ เออ เฮ้ย ดี แอบดีเหมือนกันฮะ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิว tracksaw ของ Makita ตัวนี้ ซึ่งถ้าถามผมว่าเขาเหมาะกับใคร ผมอาจจะตอบไม่เหมือนคนอื่นนะ เขาเหมาะกับคนที่มีทุนทรัพย์หน่อยนึงแหละ แล้วก็ไม่ใช่มืออาชีพแบบผมที่ผิดพลาดง่าย เหมาะสำหรับคนที่อยากลองของ รับรองว่าคุณสนุกกับมันแน่ แล้วก็เหมาะกับช่างมืออาชีพอันนี้ชัวร์แน่นอน เพราะว่ามันทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แค่การ trim ขอบอันเดียวผมว่าก็คือเขาเรียกว่าถ้าไม่ใช้ตัวนี้ทำผมไม่ทราบว่าจะใช้ตัวไหนทำเลย ผมคิดไม่ออกเลยจริง ๆ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรีวิวของการป้ายยา <laughs> ว่าเพื่อนๆอยากจะลองซื้อดูไหมนะครับผมราคาก็ลองหาดูช่วงลดราคา ผมว่าน่าจะได้ราคาที่ดีมากๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรป้ายยามากกว่านี้สำหรับคลิปหน้าอาจจะมีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราไปลองชมกันครับ สวัสดีครับ